สบายดีจ้าสุผู้สุคน
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้พ่อน้องเกดกับแม่น้องเกดกัน ไป เริ่มต้นเนาะเฮ็ดงานเพิ่นก็ รับเอาเฮ็ดงานก็ ร้านอาหารไปก่อนร้านก๋วยเตี๋ยวเพิ่นยังบ่ทันเปิด เพราะว่า เพิ่นยังสิไปเซ็นสัญญากับเจ้าของร้านแล้วเพิ่นสิเช่าร้านเขา
เช่าที่เขาเนาะเช่าร้านเขา
และ ให้พ่อน้องเกดกับแม่น้องเกดไป ขายว่าซั่นซะ
ไปขาย
แล้วก็ไปเบิ่งสูตรก่อน
เพิ่นยังซื้อสูตร
เพิ่นได้สูตรแล้วก็เพิ่นก็ ให้พ่อน้องเกดกับแม่น้องเกดนี่เป็นคนไป
เป็นคนขายให้เพิ่นว่าซั้น
ขาย แล้วก็ไปดูแลเบิ่งร้านให้เพิ่นเนาะ
ดูแล
แต่ มื้อนี้ไปก็ได้เฮ็ดแต่เพิ่นมีร้านอาหารอยู่แล้วหั้นนะ
อืม
ก็ไปเฮ็ดไปเสิร์ฟไปหยังช่วยเขาหั้นนะล้างถ้วยล้างจาน
เป็นซอยเขาเล็กน้อย
แต่เราบ่เป็นดอกเชฟเซิร์ฟอิหยังแนวอยู่แนวกินมีแต่เขาเฮ็ดเบิด มันหลายอย่างเนาะ
หลายอย่างอาหารตามสั่ง
ไปมื้อทำอิฐก็เห็นดาราพี่น้องเอ้ย <laughs> ตื่นเต้นเนาะไปเสิร์ฟช่วยเขาแล้วไปเห็นดารา
<laughs> ดีใจแม่นยาว ดีใจมันอ้าวพอสังเกตเห็นดารา
แม่น้องเกดบอกไปถ่ายรูปนำได้แม่โอ้บ่กล้าแล้วว่ะ <laughs> เห็นเขาก็แนมเบิ่งหน้าอยู่ไกลกัน
<laughs>
ประมาณเมตรหนึ่งนี่แหละ <laughs> แนมเบิ่งหน้าเขาเขาก็แนมเบิ่งหน้าอยู่
ซื้อจั่งใดซั้นดารานะ
จักบ่ฮู้ฮู้แต่ว่าเพิ่น เป็นพิธีกรอิหยังอยู่
แต่ก่อนช่อง 7บ่ช่อง 3
แต่ก่อนแล้วเป็นพิธีกรอยู่อันเชฟกระทะเหล็กนะ
อ๋อ
แต่เดี๋ยวนี้คือบ่เห็นแล้ว อยากเปลี่ยนคนครับ เล่นหนังพร้อมเพิ่นเล่นหนังเล่นหนังหลายเรื่องเล่นหนัง
แต่ว่า อืม แต่ว่ามื้ออื่นน่ะเริ่มต้นเฮ็ดงานเลยมื้ออื่นนี่พี่น้อง
เริ่มเฮ็ดงานก็ยังเฮ็ดอยู่ร้านอาหารหั้นแหละเพราะว่า
อยู่ร้านอาหารมื้ออื่น
ร้านก๋วยเตี๋ยวยังบ่ทันเปิด ตอนนี้ก็ยังอยู่ห้องน้องเนาะตอนนี้ก็
อยู่ห้องน้องชายบ่
เพราะว่ามื้ออื่นพู้นแหละ จะไป จะเอาเครื่องของไป อยู่ไกลกันก็ ไม่จ้างแท็กซี่
หน้าโรงบาล
ไปเช้านี้ก็80ขากลับมาพัน90ตอนแลงเนาะกลับมา
หม้อเราไปจังหวัดหยัง
นนทบุรี
อยู่นนทบุรีเด้อพี่น้อง
มองไปนี่
ไปลงอยู่หน้าโรงบาล
หน้าโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า
พระนางเก้าเนาะ แม่น
แล้วก็เพิ่นก็มารับเอา
เพิ่นก็มารับเอา
พาไปร้านอาหารเพิ่นก็ริม แม่น้ำเจ้าพระยาเลย
อยู่แถว
โอ้งาม มีแต่
สะพานหยังวะสะพาน
สะพานพระราม7
พระราม7พี่น้องเอ้ยอยู่อัน น้ำใส่อันน้ำอะหยัง
น้ำเจ้าพระยา
น้ำเจ้าพระยาเลยพี่น้อง
ริมเจ้าพระยาเลย ไปกัน
เพิ่นก็ดีอยู่เฒ่าแก่หั้นพี่น้องเอ้ย
โอเคดีคุยดีเว้าดี
เว้าดี เพิ่นก็ฮักแพงอยู่เบิ่งเพิ่นนะ เพิ่นก็เอาเงินค่ารถให้พี่น้องเลย
คันรถให้พี่ช้างเฮ็ดมื้อนี้แหละไปกันจน4 โมง 5 โมงละ
ไปก็ 4 โมงแลงแล้วไปก็เพิ่นให้เงินค่ารถให้
5โมงแลงละ
เฮาเลิกก็เท่าใดเพิ่น
เลิกก็4ทุ่ม
10 โมง
3ทุ่ม 4ทุ่ม
ก็เลยเพิ่นให้ค่ารถมาพี่น้อง600เพิ่นให้ค่ารถมา มีจ้าง
คันรถสั่งข้ามื้อนี้แหละคันเฮ็ดได้แล้วก็ไปมื้ออื่นเพิ่นบอกคันเฮ็ดบ่ได้แล้วก็หางานใหม่เลย
อืม อืม อืมให้ไป
เออเนี่ยได้ก็ไปแล้วบ่มีงานใหม่เนาะถ้ามีงานใหม่ก็
ให้กลับ ตัดสินใจเบิ่งเนาะโอ้มาฮอดพี่แล้วต้องเฮ็ดงานหยังก็ต้องเฮ็ดได้พี่น้องมาสู้ชีวิตทางพี่แหละ
เออ
งานอิหยังก็ว่าของทางได้เงินแม่น้องเกดเฮ็ดเบิด
เออ
งานหยังก็อย่าเฮ็ดหยังมีงานนี่เราก็เฮ็ด ได้เงินแล้วพอพี่น้อง
เออได้เงินก็มาหาเงินเนาะ
เออ
เฮ็ดงานบ่ได้เงินก็บ่เฮ็ดแล้วเว้า
เมื่อวานนี่ก็บ่ได้เฮ็ดงานเนาะเมื่อวานนี่ก็นอนอยู่ห้องหมดมื้อเพราะว่ามันเป็น
หาก็จะหยุด
วันจันทร์เนาะเขาเจ้าปิดร้านเขา
ก็เจ้าไปก็เจ้าไปเที่ยว
ไปเที่ยวเพิ่นเฒ่าแก่เพิ่นไปเที่ยว
ก็เลย บ่ได้ไปมื้อนี้เพิ่นนัดไปใหม่ ว่าสิไปตอนเช้าก็บ่ได้ไปไปตอนแลง ไปก็ไปจนฮอดจนถึงพุ่นแหละเฮ็ดได้ได เอามาเลยเด้
เอ้า
คันบ่ไปไปแฮ่งกระเต็กแล้ว
อยู่ห้องก็อยู่ห้องน้องชาย
แนวใดก็ย้าแล้วเพิ่นรับเอาล่ะดีใจแล้ว
ดีใจเลยพี่น้องมื้ออื่นไปเฮ็ดงานเต็มที่มื้ออื่นเลย
มื้ออื่นก็ไปแต่เช้านะไปเบิ่ง
เช้า
ห้อง หม้องห้องอยู่ห้องเช่า
บางเทื่อก็เช้าบางเทื่อก็เช่าห้องอยู่พี่น้องเอ้ย ถ้าฟังเบิ่ง
ยังบ่แน่
ยังบ่แน่ใจ
เพิ่นเว้าสองแง่สองมุมนะบางเทื่อเพิ่นให้นอนอยู่ในอันร้านก๋วยเตี๋ยวเลย
ถ้า อืม
บางเทื่อเพิ่นให้เช่าอยู่เองจักเว้าแนวใด
อืม
ฟังเบิ่งนี่ล่ะ
ยังบ่เข้าใจเนาะเราเว้ากลับไปกลับมาแบดเราก็ยัน
เออ
หาหม้องก๋วยเตี๋ยวยันมันบ่มีหม้องนอน
เออ
เราเว้าถ้ามีหม้องนอนก็นอนหั้นเลย
เออ
ถ้าบ่มีหม้องนอนก็อาจสิได้เช่าห้องอยู่พี่น้อง
เช่าเองแหล้ว
อืม เราก็เช่าเองแหล้วเนาะ เงินเดือนก็
ยังบ่รู้เงินเดือนก็ได้
ยังบ่รู้พี่น้องเอ้ย
เพราะว่าเพิ่นยังบ่ได้บอกรายละเอียดเพราะว่าเรายังบ่ได้เริ่มแบบเต็มเดือนนะคันเริ่มเต็มเดือนแล้วอาจสิรู้นะครับ
ถ้าบ่ อืม
ถ้ามีแนวใดก็สิอัปเดตสู่พี่น้องฟังอยู่ดอก
ไปเฮ็ดเวียกข้อยบ่ได้อัปเดตพี่น้องเอ้ย
บ่มีเวลาเลย
เบิ่ง บ่มีเวลาพี่น้อง
ลูกค้าก็หลาย
ไปซอยเพิ่นนะลูกค้าเข้าแม่น้องเกดเลยยืนเบิ่งบาดนี้บ่จักแนวเฮ็ดก็ คนในร้านเขาเนาะเขาเคยเฮ็ดบัดเราไปแล้วเราบ่เคยเฮ็ดเนาะ ติ
เบิ่งเขาเฮ็ดหัวหมุนๆอยู่
หมุนๆแค่เราเบิ่งก็ยังลายฮอดตาแล้วเราเบิ่งก็ เขาเจ้าก็ยังหมุนๆอยู่เขาเจ้าลูกค้าเข้าเนาะ
เก่งอันนี้ก็เจ้าเก่งยอมรับเพราะว่าเขาอยู่หลายปีแล้ว
อืม
มีคนลาวนำอยู่หั่นก็ คนลาวก็สองคน
คน ลาวสองคนพี่น้อง
คนไทยที่เหลือ มีพม่านำติผัวเมียนั่นน่ะพม่าเบิ่งทรงฟังสำเนียงเนาะ ผู้จัดการน่ะ
พม่า คนไทยเด้
คนไทยพะ
คนไทย
ฟังน่ะคือพม่านี่
ยังไม่ได้ถามครับแต่ว่าสำเนียงก็ออกพม่าอยู่สำเนียง
เอ้ยอยากให้เจ้ามาอยู่ไทยโดนนะ
อย่ามาอยู่โดน
แต่ก็บ่แน่ใจแต่ฮู้ที่แน่ๆแล้วมีคนลาวแล้วสองคนผู้ชาย
ผู้หนึ่งก็ไทย แขวงสะหวันนะเขตผู้หนึ่งเทิงและผู้หนึ่งละแขวงไชยะ
อืม
ผู้หนึ่งค่ะ
เขาเจ้าคุยดีเขาเจ้านะ
เออ ก็ว่าเออเฮาไปก็อย่างน้อยก็มีคนแต่บ้านเฮาเฮาไปก็ คนลาวคือเดียวไปทำงานก็ นี่คือว่ามีแต่คนไทยหั้นนะ
เจ้าก็ต้อนรับดีไปกัน
เดี๋ยวแม่มื้ออื่นมื้อเช้าแม่ต้องเกดไปแต่เช้ามื้ออื่น เพิ่นสิมารับเอาบ่มื้ออื่น
อ้าวไปลงหน้าโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าคือเก่าเนี่ยแล้วก็เจ้าก็มารับเอา
เนาะ แล้วก็โทรหาเพิ่นเนาะ
คันสิเข้าไปหาเขาเจ้าอยู่ในร้านเลยก็บ่ฮู้
บ่ฮู
จื้อบ่ได้ไปเทื่อเดียว
้จื้อบ่ได้พี่น้อง <laughs> มันหลายโพด
มันหลายซอยนะ
มันหลายซอยจื้อบ่ได้ขณะมานี่ก็ แท็กซี่ถาม ฮู้บ่วะหม้องอยู่วะ
อืม
ฮู้ว่าหม้องลงวะ
<laughs> จนเลยมันมงลงนะ
<laughs> บ่ฮู้
เลยซอยเข้ามานี่เลยไปไกลเติบประมาณ2-3ซอยพุ่นล่ะ
<laughs> บ่ฮู้วะ
ซอยที่7พู้น อันนั้นซอยที่37หม้องน้องอยู่นี่ผัดซอย39เนาะ
ซอย ซอย39
เลยไปไกลเติบผู้ดีได้กำไรนะนั่งรถก็ได้
<laughs> ได้ย่างกลับมาอีกพี่น้อง
<laughs>
เอาคลิปนี้กับแม่น้องเกดกับศิลาไปได้จ้า
ถ้ามีใดๆก็สิอัปเดตสู่พี่น้องฟัง เพราะว่า เริ่มต้นเนาะมา2 ปีเลยเด้บ่ได้มาพ่อน้องเกดกับแม่น้องเกดตั้งแต่ไป เมื่อคลอดเทาเดชเนาะเทาเดชก็2 ปีปลายประมาณ2 ปีปลายเกือบ3 ปีพุ่นละ
ตั้งแต่โควิ
เออตั้งแต่โควิด
ดอันติดคนทำอิฐเลยติดประมาณ9คนแล้วก็พาได้เมื่อเลย
เอ้ยรายงานคักปานนั้นเฮาก็บ่ฮู้ดอกติด9คนหรือ10คน
<laughs> แต่อันทำอิฐ
ประมาณ 2 ปี2
ออกข่าว
ปีปลายเนาะบ่ได้มาไทยว่าซั่นซะมาก็บ่ได้อยู่อันแถวกรุงเทพ
อยู่แต่โคราช
อยู่แถวอันเขตภาคอีสานเนาะว่าซั่นซะ
อีสานเฮาซะ
บัดนี้ลงมาเมืองใหญ่มันก็อยู่มันก็ คือว่าแล้วไปไสก็มีแต่ถามเอานะ
ขึ้นกับ
<laughs> เขาเจ้าไปทางใดก็ถามเอา เขาเจ้าก็พาไปฮอดที่ คันหลงก็คันเขาพาไปหลงก็หลงนำเขาหั้นแหละพี่น้อง
เอ้าก็ขี่รถไปนำเขาเนาะ <laughs> ขี่รถไปนำเขาเพิ่นพาไปทางใดก็ไปนำเขาแหละ
เออ <laughs>
ก็ขี่รถไปนำเพิ่นเนาะ
ถ้ามีแนวใดก็สิอัปเดตสู่พี่น้องฟังอีกเทื่อหนึ่งเนาะว่างานมันเป็นแนวใดบัดไปเฮ็ดงานแท้ๆพู้นแหละหน้าร้านพู้นแหละ
เดี๋ยวแม่นางเกดสิพา
สิ ถ่ายให้เบิ่ง
อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกว่างานหม้องใดหม้องใด
เทื่อ FC สนใจก๋วยเตี๋ยวสูตรแม่น้องเกดก็แวะเวียนมาชิมได้เนาะ
อุดหนุนกัน
แถวนนทบุรีพู้นล่ะจักสิอยู่ซอยใดยังบ่รู้เพราะ เฒ่าแก่เป็นคนเช่าเนาะ ถ้า FC สนใจก็มาแวะ
มาหาได้เด้อ
คลิปนี้พ่อน้องเกดกับแม่น้องเกดก็สิลาไปเด้อ สบายดี
สบายดีพี่น้อง